สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาไปลานกางเต็นท์ริมลำธารแม่กำปองณตอนนี้เราก็มาถึง ลานกางเต็นท์ริมลำธารแม่กำปองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ครับ ตรงนี้ คือจุดบริการติดต่อ พื้นที่ การกางเต็นท์หรือเช่าห้องนะครับ นี่เขามี กางเต็นท์ แล้วก็มีตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็กางได้ นี่ตรงนี้ก็กางได้ นะครับพาลงไปเดินไปดู ครับนี่ นี่ตรงนี้สนามหญ้านี่ กางได้หมดเลยนะครับกางได้หมดเลยมีติดน้ำด้วยแต่ตรงนี้ จะเดินไกลหน่อยครับห้องน้ำห้องน้ำอยู่ข้างบน ตรงนี้ก็กางได้ นะครับ เราไปดูกัน ไปดูของเรากันว่าเรากางกันตรงไหน ครับเป็นกองอำนวยการ ติดต่อสอบถามลงทะเบียน จ่ายตังค์ มีหมูกระทะด้วย มีเหล้ามีเบียร์ขายเหมือนกัน ครับผม นี่ห้องน้ำเขาอยู่ตรงนู้นห้องน้ำนี่ตรงนี้เขาก็กางเต็นท์ได้อีกห้องน้ำมีกางเต็นท์ด้วย มีว่าเป็นหลัง หลังนี่อีกหลังหนึ่ง อ่า นี่ครับ สามทุ่มเขาให้หัวใจเสียงนะครับ ครับนี่ที่จุดกางเต็นท์ของเรานี่ของเราได้ตรงนี้ นี่ห้องเสียเหี้ยมเขาอยู่ตรงนี้ นะครับใกล้น้ำด้วย ค่าบริการนะครับห้องห้องแบบเนี้ย หลังแบบเนี้ย ปกติเขาบอก พันสองแต่ตอนนี้เขาลดเหลือแปดร้อยในวันธรรมดา นะครับนี่ ลานกางเต็นท์คนละสองร้อย
ได้ที่พักแล้วครับ
อ่า อ่า เดี๋ยว ผมขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวไม่ทันเขา เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เรามาถึงแล้วครับแม่กำปอง รถเยอะมาก ครับนี่ของกินมีของกินอะไรเยอะแยะหมดเลย เยอะมาก ของกินเยอะแยะ รถติดยอดเลยครับรถติดมากๆคนเยอะด้วย ครับ อ๋อร้านนี้แม่ค้าแดงด้วยครับ แหม ยอดเลยยอดเนี่ยอ๋อ นะครับ อาหารอาหาร ครับ
แม่กำปองอย่างดีอ่ะ
เออ อะอากาศหรือคน
คนคน
คนเหรอโอ้คนเหรอ
คน อากาศ
<laughs>
ครับ
ข้างบนนู่นไงร้านอาหาร
อ๋อ แม่กำปองไม่ผิดหวัง
ฟอง
เคยเข้ามาเดินกลางคืนยังเคยไหม
ก็
ยังไม่เคยผมมาผมมาคือมันไม่มีอะไรเลย
เออ เออ
จะมีร้านที่โครงย่างตรงเนี้ย
ได้
แล้วก็มีร้านข้าวแกงอยู่ร้านนึงขนม
อืม
ร้านค้าร้านนี้ปิดเนี้ยอันนี้ไฮไลท์เขาเนี่ยนะ
ไม่น่า
เออ
มังคุดมังคุดอะไรเนี่ย
ระวังรถหลังนะพี่พี่ลง
ฮะ
รถข้างหลังมา
นี่ข้างบน
ใช่
ของกิน เยอะเลย
ตรงเนี้ยมันมันก็ พออีกวันหนึ่งอ่ะเป็นแบบแบบรถติดอย่างนี้เลยล่ะ
มีแต่แม่ค้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย คุ้มค่าคุ้มค่าครับคุ้มค่าในการมา ฮะ
ก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ฮะ พยายามคุ้มค่าที่มานะ นี่มีมีหมูย่างด้วยนี่ เมื่อวานก็กินวันนี้จะกินอีกเหรอ เนอะ เออไส้อั่วหมูย่างแบบเมื่อวานเลยอ่ะ
หมูย่างแบบเมื่อวานเลย
ดูแม่ค้าเนี่ย
อร่อยไหมครับตี
เดี๋ยวเขาลงมาสั่งนะ
อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวสั่งไว้ก่อน
เซอร่อยไหม
ไม่ต้องหรอกเมื่อกี้ก็ไก่ย่างครับสิบห้าไม้แล้ว
นี่ไงเขาจะรอตั้งนี่นี่นี่เดี๋ยวไปนี่นะ
ไปติดต่อแล้ว
ไม่รู้เต็มหรือเปล่า
หมดแล้วบ้างมีแค่นี้มั้ง ครับ อ่าโอเคครับงั้นผมก็จบคลิปนะ ที่นี่เลยนะครับแม่กำปอง พรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางกลับกรุงเทพ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ ครับ ต้องมาซื้อเขาหน่อยครับเมื่อกี้หลอกให้แม่ค้าเต้นไปแล้วต้องมาอุดหนุนแม่ค้าหน่อยแม่ค้ายังเต้นไม่เลิกเลยครับ นะครับร้านนี้เขาสนุกสนานครับ นี่ครับ มาแวะกินข้าว ราดแกงนี่กับข้าวเขา
อาหารเช้าอาหารเช้า
อาหารเช้าครับ น่ากินทั้งนั้นเลย
อันนี้เขาเรียกแกงอะไรครับ
แกงเขียวเขียวเอ้ยแกงเขียวหวาน
โอ้ยโทษครับ อันนี้แกงอะไรครับ
คั่วกิ้งครับไอ้คั่วกิ้งคั่วกิ้ง
ฮะ แกงคั่วคิง
ครับ ตอนนี้ ก็ ออกจาก แม่กำปองมาผมก็ดันยาวมาเลย อันนี้อยู่ตลาด อยู่ตรงโรจนะ แวะมารับ ที่รักเขา ก่อนกลับเข้าที่พัก เหนื่อยมาก นานยาวๆนานยาวๆมาเลย เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะ บอกทีถึงกี่ทุ่มโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ครับ ตอนนี้ก็ มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นเวลา สองทุ่มห้านาที แล้วมาถึงแล้วนะครับ สองทุ่มห้านาทีถึงบ้านเรียบร้อย โอเค ผมก็ ขอลาไปแค่แค่นี้นะเหนื่อยเก็บของก่อน ครับเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ